เมื่อนี้ลูกเต่าเราล้านทำการแสดงนะครับ คือหมอลำกร นะครับ เพื่อฉลองกองบุญกองท่าน พี่น้องบ้านเฮาคือบุญกลุ่มเขาใหญ่ นะครับเมื่อนี้ นะครับล่ำในวัดอย่าให้ผู้ขาเป็นกรรมนะครับล่ำในถ้ำอย่าให้ผู้ขาเป็นบาป ขอกราบอโหสินำนะครับ ยกแรกแหกหมานครับผม เป็นการล่ำไหวอ่อย่อคู่นะครับ โอละนอ เอาแล้วว่าสาธุสาธุแล้วว่าสาธุสาผู้ขาขอวันท่ายังคุณหน่วยแก้วผู้เลิศแล้วทั้งสาม ละคือพุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆัง สารนังคัจฉามิอิติปิโสภควา ละว่ามหาเตสามหาปัญญามหาลาภาเมตตาเสเนหา เอหิมามาขมามิหังปิยาปิยังให้มาปกมาบังให้มากังมาเลื่อมยำลำรอม โอละนอ พระคุณเหนื่อย แม่นว่าเด้อคุณสาธุเด้อผู้ข้าขอนอบน้อมพร้อมพำชีวิตขอถวายบูชาต่อคุณพระไตรเกลียวตัวผู้ข้านี่เป็นแนวนำเสือถือของพุทธบาทบ่ประมาทมินมางมั่งเวียนหลายคุณบุญที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ปุริโสน้ำไส้บวชเรียนเขียนได้บิดาไทยมารดาพ่อแม่ผู้แลลำเลียงเพียนให้ใหญ่มาคุณแก่กาคือพ่อแม่ทั้งสองบ่มีแนวใดปานเปรียบผู้เสมอเท่าคุณของเจ้าอนันต์ต่างยิ่งไงผู้ข้าขอยกไว้เหนือเก่าบ่ว่างพ่อแม่สั่งให้ลูกเกิดเป็นคนทนถนอมเพียรผักหักแพงแปงปันสาธุดื้อคุณอนันต์ของเจ้าบิดากาแก่ทั้งคุณแม่ผู้เลี้ยงนุ่มจู่กวยขอให้ช่วยลูกแน่และดูอย่าให้มีศัตรูหมูมันมาตองสองมือนอบพนมก่อนวอนต่อขอให้ลำสอดแจ้งเอาเงินแบ่งแข่งเขา คุณแม่เจ้านางนาถธรณีผู้รักษาพื้นดินทินปฐพีกวงหวงสัตว์เสืออยู่ลูกกาป่าตามอาศัยคุณแม่คำสู่ส่วนซอยเหลือ สาธุดื้อขอให้มาก็คืออะไรลำซักสีแรงในที่บันดาลให้หมู่บ้านไก่เวนเวียนภัยให้หนี้ไก่หลีกห่างยามีทั้งอ่อนลาเสียหน้าลาสีนอกจากนี้คุณพ่อครูสอนผู้นั้นละผู้ประทานคำก่อนให้อ่านเฮียนเรียนทองคุณของท่านจานเขามีของละไปคู่ฉันผู้ตัวขอย่อไว้บ่ไรสาธุเด้อคุณของพิเศษให้อาจารย์ใหญ่มีใช้ผู้มาไขปัญญาสั่งสอนพรเพิ่มเสริมทางด้านศิลปินกาการประพันธ์กอดสร้างสีเชิงฉันทาแสดงผมศักดิ์ศรีจนได้รู้ที่แมงลำซาลือไก่คุณนั่นล่ะคุณอาจารย์มีชัยยกประนมเหนือเก่าตาทุนดื้อมาดนพาเว้าสิงใจปากว่าอยากข้าอยากทางทางหูเสียงเบิดสู่เรื่องทางคาสินแสดงขอเด้อแม่ขอให้มาพระรำแงงคอแขนแบดนิ้วโอ้ลาดน้อยให้เสียงลำตุ่มนิ้วดำแขนลองสองสองมือแบนแอนฟอนขาย่อนของคือสาธุเด้อให้คนสาอืออือหรือว่าลำคักว่านั้นละว่าบักสักลำไข่แม่นใจคนยองไอ้ผู้สาวลองมองจนตาข้างข้างโอ้ยดำพี่เอาละเด้อบัดนี่มันดีแล้วผู้เสืออันว่าเท่านั้นก็จันอวยทางแค้นตักสีลำก็สิเดินตามแผนให้หมู่แฟนแลจงต้องมือฝ่อนขยับเอวพร้อมไรจังบ่าไว้บ่ซาตาสินเบิ่งแฟนแคนเอ่ยแค่ต้องตามแผนลีลาแคนเอ่ยแคนต้องตามแผนลีลาทำให้ถูกจังหวะนักกีฬาชั้นดีศักดิ์ศรีนี่มีคนเดียวลำกันศักดิ์ศรีนี่มีคนเดียวลำกันก่อนประชันอย่างเยี่ยมคู่ใดสั่งสอนสั่งสอนคู่ใดสั่งสอน เอาล่ะสวัสดีท่านเจ้าภาพศรัทธานะครับคุณยายคุณตาคุณนาคุณอาผู้ที่มีเกียรติผู้ที่บ่ขี้เดียดบ่บังเบียดหมอลำผู้ถือนำของเขาผมขอกราบแทบเท่าคารวะอาจารย์ท่านสมภารเถนชีและหลวงปู่ผู้เพิ่นอยู่ในของศาสนารักษาศีลภาวนาพระสงฆ์ทรงเพศผู้เพิ่นละกิเลสผู้เพิ่นเทศในถ้ำผู้ขาเป็นหมอลำหมอโหหมอห้องสวัสดีพี่น้องท่านเจ้าภาพของการทั้งตำรวจทหารอสและพ่อข้ามือนิโตผู้ขามีนามว่าศักดิ์ศรีได้มาสู่เวทีมาลำมาร้องมาฉลองงานให้ศรัทธาท่านงานมวลตามสมควรค่าจ้างสัญญาสู่แนวบัดนี้ได้เลิกแล้วขึ้นแอวทั้งเวทีท่านผู้มีจัญญาโปรดคอยฟังเด้อท่านขอประทานเอาไว้แนวใดที่มันเปิ้นกรุณาก่อนเถินอย่าชิงเป่าใดดีในยกนี้เป็นยกแรกข้อดีตามคติของธรรม ขอบคุณครับขอบคุณพ่อลุงใหญ่เฮานะครับขอบคุณ รางวัลนำใจ นะครับหมอแกนเอาเงินก่อน ขอบคุณขอบคุณได้หลายนะครับ ไปใส่ ไปใส่กะ ซอยเสียซอยสนับสนุนลูกเต่าเราหลานคือเก่านะครับขอบคุณขอบคุณ เอาละในยกนี้เป็นยกแรกพอดีตามคติข้องคำพ่อแม่เคยสอนไว้ ว่าไม่อย่าแก่โกหลัว จัวอย่าแก่โกพระอย่าเป็นคนหินะประมาทชาติประมาทคุณอย่าหุนลู่สหายะถือข้องพระข้องบ้านข้องเมืองจังสิหงสิเฮืองคือคุณเอาไว้คุณอาจารย์มีใช่เพิ่นได้เคยสอนให้ผมยังจำจือเพิ่นว่าศักดิ์ศรีเอ้ยเป็นหมอลำอย่าเป็นคนมักง่ายอย่าเป็นคนขี้ขานอย่าลืมทานผู้ใหญ่สูงอย่าลืมลุงอย่าลืมป่าอย่าลืมหน้าบอนเคยสาวอย่าลืมปั่นข้าวเหนียวอย่าลืมป่าแดกจำอย่าลืมกำทินฐานอย่าป่ามาขาดอย่าลืมทานผู้มีคุณบุญกุศลสินท่านให้มันทำเอาบางเป็นหมอลำให้ทำสร้างความดีเป็นใหญ่คุณอาจารย์มีใช่เป็นได้สอนบอกให้ผมยังได้จือจำ เพราะฉะนั้นก่อนสิลำหรือร้องต้องไหว้ก่อนคู่ค่ายต้องถวายคู่ขั้นอย่าลืมจริงแท้เพราะว่าคู่อาจารย์นี่มีคุณอันยิ่งใหญ่คู่บ่สอนบอกให้บ่มีหอมดีในโลกนี้ล้วนแต่มีคู่ไผบ่มีคู่สอนนั่นสัวซ้ำน้ำสาโลกของเฮาสิเจริญก้าวหน้าพัฒนาเฮืองหงอาศัยคู่ปรับปรุงเป็นแบบพินเทียงแท้เด้อเจ้าให้จื้อเอาฉะนั้นข้าพเจ้าบอกเราเชิญคู่ผมศักดิ์ศรีบ่เป็นคนหุ่นลู่ประมาทคุณคู่เข้าคุณอาจารย์ของเจ้าจังขอย่อตั้งต่อทั้งคุณแม่ทั้งคุณพ่อคุณพระไตรแกนเหงาจังว่อนเว้ากล่าวหา อ่ะยกแรกแหกมานนะครับเป็นการไหว้อ้อย่อคู่เพื่อระลึกนึกถึงพระคุณของพ่อของแม่นะครับผู้ปัญญำเขามกผู้บรรจกเขาป้อนเฮาได้ไงมาคุณครูบาอาจารย์นะครับผู้ให้ความรู้ผู้ให้วิชาผู้ให้แสงสว่างผู้ใดก็สร้างผู้ใดก็ตามพี่น้องถ้าหากว่าลบล้างบุญคุณคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์แล้วแม่นล่ำรวยปันใดก็สร้างนะครับเด่นดังปันใดก็ตามต้องมีวันเสื่อมซ้ำผลสุดท้ายภายรุ่น ฉะนั้นกับผมบ่ลบล้างบุญคุณยกใส่เก้าเท่าใส่หัวไว้ซะก่อน มือนี้โอกาสดีนะที่ท่องแม่นบอกคุณอรุณนี่นะครับได้มาพ่อพี่พ่อน้องเฮานะครับสำนักปฏิบัติธรรม นะครับ สำเร็จรุ่ง มณีรัตน์นะครับมือนี้มาเทื่อนี้เป็นเทื่อที่สองหนที่สองภาคภูมิใจดีอกดีใจนะครับมาพ่อพี่พ่อน้องมามือนี้ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนานะครับ10 ปีลำเศร้าปีลำจังเห็นกวงมายำมังเพิ่นว่าเขาขึ้นเล่าจังเห็นหน้าเจ้าเถือเดียวดอกกระเจียวจนแหล่ถือแพร่มาไม้มือนี่น้องและอายมาลำป้อนเข้าใส่กัน ง อารมณ์นี้ไฟกับเจ้ามาพ้อกันไม่นั่นมันเปรียบใส่แนวใด ม่วนโมนี่เพิ่นว่าพระเห็นพระอ่างพรรษาหมาเห็นหมาอ่างแขวแก้วเห็นแก้วอ่างทรงยามพามเห็นพามอ่างถุงปีนนักเลงพ่อนักเลงอ่างหัวบานหัวลานพ่อหัวลานเปิดหมวกสวัสดีเอ้ยเอ้ยหมอมึงลานมาจักปีแล้วเว้ยหมอเสี่ยว <laughs> เพราะฉะนั้นไปกับเจ้ามาล่ำมาลองฉลองกองบุญกองท่านเมื่อนี้ให้ดีพี่ผอมจังไดกระสร้างนะครับการลองการล่ำมอบใส่ตักหักใส่เผาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับกับผมศักดิ์ศรีฝางคำพร้อมคุณอรุณีพร้อมทีมงานเคยดีล่ำดีมาแล้วก็ร้อยห่านพันห่านพี่น้อง ล่ำขี่ลายล่ำซัวมาแล้วก็ร้อยห่านพันห่านคือกันนะครับจังว่ามามือนี้ยักสีดีสีซัวขึ้นกับพี่น้องผู้ฟังผู้ดังให้กำลังแรงเชียร์แรงใจเบิดทุกท่านอยู่ในนี้นะครับหมอลำสีลำมวลปากป่ากะสร้างพี่น้องถ้าหากว่าคนฟังหมอให้แรงเชียร์หมอให้แรงใจนะครับบ่ซอยกันสนับสนุนอันนี้ดังไปบ่ได้ดีไปบ่ได้ โอ้ยเอาเงิน นำผู้บ่าวหมอลำรุ่นนี้ก่อน ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อบักหลาเด้อ ให้ค่อยแข็งมือแล้ว เจ็ดเทื่อเพิ่นละ ได้เจ็ดมือตัวเทื่อบ่ มีหำนำเขาบ่น้อ นะครับมื้อนี้ ก็ดีอกดีใจนะครับขอบคุณนะครับทั้งผู้ประสานงานไป นะครับคุณพี่สมศรีเฮาบวสิเป็นนะครับสำนักงานเจ๊เต้ยธุรกิจบันเทิงประสานงานไป นะครับเกือบบ่ได้มาล่ำค่าแต่ขึ้นป่าอยู่ <laughs> โอ้ไปเก้าสาย10สายมาล่ำมายิ่งกับข้าแต่เฮ็ดสวน <laughs> ยังบุญหอดยอดเกี่ยวบุญมาพลามมีเนาะพี่น้องเนาะนะครับได้มาพ่อหน้าเจอตากันคือเก้าสละคนเฮาก็ได้เฮ็ดทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันแต่ศาสตร์กี่ศาสตร์ก่อนมาศาสตร์นี่มันจะมีอุปสรรคก็มาพ่อกันคือเก้า ผมก็บ่ค่อยอยากล่ำใส่ดอกหมอลำรุ่นนี้ผู้หายพะโล <laughs> แต่ว่าจะเป็นอีหยังเป็นบุญเป็นวาสนาครับพี่น้องมาจ้าง พี่น้องมาจ้างก็เอาอีหนาไปแว่แถวสวกๆก็เด้อ <laughs> บ่เอาคนอื่นนะครับ เอาอีรุ่นนี้นั่นล่ะ ถ้าแป้งขึ้นก็ยังเป็นตะเบิงอยู่เบิงไปเบิงมาก็คือดาราส่องเจ็ดสี อีแก้วนามา <laughs> เว้าเล่นซื่อๆงาม บักปีนทอง บักปีนทอง <laughs> เอ้า มือนี่ นับว่าเป็นบุญเป็นวาสนานะครับยกแรกแหกหมานก่อนสิพ่อกับคุณอรุณีนะครับให้ผมบอกน้ำพอน้ำแม่น้ำพี่น้ำน้องผู้สร้างน้ำทำบุญมือนี้สักวันนะครับ เอาละจังมาฟังอีกก่อนท่านเจ้าภาพกองการ ฟังอีกก่อนท่านเจ้าภาพกองการผู้ที่มาทำทานทำบุญเผยแผ่ท่านต้องการอย่างแน่หวังหมากหวังผลหวังในบุญกุศลใช่ไหมเราครับจังพากันน้อมรับด้วยความจริงใจปราศจากอาลัยห่วงแหนตันนีทั้งพวกพ้องน้องพี่เจือจุมซุ่มแซง พอแค่เอาเงิน กับพ่อเด็กขายอยู่ครับป่า บ่ โอ้ยเป็นจะได้นอทั้งนั้นหมานบ่ หากินพอกัน ครับขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับรางวีรางวัล นะครับอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีเด้อแม่ป่าเด้อเลี้ยงปลาให้ได้กำไรหลายๆได้เงินพ่อกองได้ท่องพ่อพ่ายคนละสาธุ อย่าทุกข์อย่าจนใส่อย่าบกจกอย่าขาดเด้อ จังมาฟังอีกก่อนท่านเจ้าภาพกองการผู้ที่มาทำทานทำบุญเผยแผ่ท่านต้องการอย่างแน่หวังมากหวังผลหวังในบุญกุศลใช่ไหมเราครับจังพากันน้อมรับด้วยความจริงใจปราศจากอะไรห่วงแหนตะนีทั้งพวกพ้องน้องพี่เจือจุ่มซุ่มแซงเงินทองของเฮาแพงบ่ห่วงให้ได้แม่นบ่เลี้ยวแม่ใหญ่จังกาทำลงเจตนาโดยตรงทั้งสามบ่ผาดแม่นสิอึดสิอยากแม่นสิทุกข์สิยากกะขวดเจียเลี้ยเลี่ยมแต่ปานนั้นกะเต็มใจท่านบ่จงด้วยสมองปลอดโปร่งบ่เศร้าบ่เสียพร้อมทั้งลูกทั้งเมียโมทนาสาธุก่อพวังบรรลุทั้งแห่งความดีได้แก่สุขติในปาลาโลกหวังคนทุกข์คนโศกกสิมสำราญได้แก่นี้ละผ่านสุขผู้อันยิ่ง อันนี้ล่ะเป็นสิ่งคนปรารถนามาจังพากันมาเฮ็ดบุญมือนี่พากันหุ่มกันฮีเอื้อเฟื้อเจือจุนเข้าใจบ่ว่าบุญคือหยังแม่ใหญ่หูจักแล้วหรือไปบุญนี่คือหยัง ถ้าบ่จักละฟังหมอลำสิบอกผู้ใดอยู่ทางนอกยับเข้ามาในยับเข้ามาพี่น้องยับเข้ามาใกล้ๆ หูจักแล้วหรือไปบุญนี่คือหยังถ้าบ่จักละฟังหมอลำสิบอกผู้ใดอยู่ทางนอกยับเข้ามาในว่าโตมันแนวใดตัวขาวหรือกำบุญนี่สูงหรือต่ำตัวอ้วนตัวผอมบุญนี่เหม็นหรือหอมจังใดที่แท้มันตัวผู้มันตัวแม่จังใดนอบุญฟังเอาสาเด้อคุณเข้าใจไว้โลดบุญนี่เป็นประโยชน์ทางที่ดีงามบ่แม่นของเลวซ้ำผ้าเฮาให้ซัวผ้าเฮาดีไปทั่วไปพร้อมกายาองค์พระบาทศรัทธาของเฮาเก่าไว้ตัวบุญใสคือแก้วแนวดีสีสะอาด ปราศจากกำเปื้อนเหมือนแก้วน้อยมานี่เป็นดังนี้ล่ะคุณแม่ความหมายบุญนี่บ่มีซื้อบ่มีขายอยู่ตามท้องตลาดเด้อแม่เด้อ มึงจะให้แม่ไงไปซื้ออยู่บิ๊กซี่พุ่นบ่บิ๊กซี่ก็บ่มีขายครับโลตัสก็บ่มี บุญนี่บ่มีซื้อบ่มีขายอยู่ตามท้องตลาด บ่มีขายเป็นแพ้เป็นว่าตั้งผาปรารถนาบุญแล้วต้องทำบุญให้เป็นใหญ่ซื้อผู้ใดขอผู้ใดยืมผู้ใดกับบ่ได้เฮาต้องแต่งเองพระเพิ่นเทศเปงๆว่าให้เร่งทำบุญสละทุนเทท่านสู่นิพพานการถ่ายตัวบุญไม้เอาไว้คือสุขสองอย่างคือหนึ่งกายิกาสุขสุขทั้งกาย สองเกตสิกาสุขสุขทั้งใจเที่ยงแท้บ่แปรเปลี่ยนเลยเคยหัวจักละบ่คุณพ่อหน้าบุญมันอยู่ใส่นอคุณเพิ่นว่าหน้าบุญนั่นความสำคัญฟังไว้จับสาเด้อแม่หน้าบุญนั่นในแก่พระสงฆ์สาวกเฮานี่บ่อื่นไกลพระเพิ่นเทศบอกไว้ในคุณแห่งสังโฆว่าสุปฏิปโนภัคควโตสาวกสังโฆอนุตตรังปุญญเขตตังโลกาสาติ ดังนี้ซึ่งแปลว่าพระสงฆ์เป็นเนื้อหน้าบุญของโลกบ่แม่นผมนี่อุปโลกว่าหาเอาตัวบุญนั่นคือเฮาคนทำคนก่อผลบุญนั่นคุณพ่อคือความสุขีคือความสวัสดีจิตใจอิ่มเอิบหางบุญนั่นไกลเติบคือนิรพานนั่งปาระมังสุขขังบ่หวยบ่เงียงหัวบุญนั่นคือเรื่องพระสัทธาศรัทธาโตบุญนั่นคือโตเจตนาทั้งสามบ่ผาดตาบุญนั่นนักปราชญ์ได้แก่ปัญญากินบุญคือเทวาอินพรหมยกย่องผลบุญนั่นคือมุญาติพี่ดองกรุงบริวารเมืองบุญนั่นเบิกบานบ่หุดบ่หูเมืองบุญนั่นเลือหมูคือมโนภวังเฮือนบุญนั่นให้ฟังจำสายปากเฮือนบุญนั่นกะหากเมืองกายานครเฮือนบุญนั่นเพิ่นสอนมีมาสามอย่างแต่ละทางกะต่างแปลกอย่างกันไปทางหนึ่งทานาไม่สองศีลเพิ่นเบาทางที่สามนั่นเจ้าคือภาวะหน้าไม่ฟังละเอียดเข้าใจกันสาเด้อพอเอาเดินก่อนหามาล่วงบ่นี่มาแค้นเปิดโอกาส ให้คุณอรุณีมาพบปะพี่น้องบ้านเฮา พี่น้อง นะครับมื้อนี้พี่น้องมาเฮาพี่น้องเฮามามื้อนี้หนึ่งมาเอาบุญ สองมาฟังล่ำ ท่านพี่น้องคืออยากมวนอยากยินก็ลุกขึ้นฟ้อนใส่หมอลำก่อนเด้อแม่เด้อ มีหอดกองท่อม มีหอดกีตาร์ไฟ <laughs> ตีใส่เบิ่งบักลากองท่อมเฮา แม่นว่าเด้อนางแม่นว่าเด้อนางมันพ่อข้าวเลี้ยวสิเดินโด่งเติดแสสวรอยู่เลยยามดัดลูกเดินยกยางเยินยามเมื่อเดินจะลมมาสีวอนวอนแม่มโนถูหายชมไปหลายน้อละแม่น มันเยินแต่ทางบาดยังคิดฮอดนั่งอยู่บ้านวันมือบ่หายที่จังได้มาลองส่งเพลงเพลินที่จังได้มาลองส่งเพลงเพลินเวลาเดินชมให้เรามีเพลงร้องตาเหลียวมองดูท้องเขาหันดูเขาทองกองสนั่นในไพ่แต่เสียงเรไรร้องส่งวังเวงบันเล็กร้องทำนองไหลภาษากุณาแขกเต้าเอามันห้องส่งเสียงมีนกเอียงเขาคู่คู่กันมาคือกันกับชายที่ไม้ชมดาวกาว่าห้องคือสิไก่สุดแต่ยิงพี่ชายลิงลำแล้วขาดิ่งหน้าห้องหลังเสียงตึงตังเสือแลนตำบีเสียงตึงตังเสือแลนตำบีทอละพี่ชนหันดันแดนไฟหาตาแลจ้องมองเห็นละยังเห็นแต่สร้างสีกใหม่อยู่ในดาวผาเต่าคือทอนข้าวเข้าก่อนดินทองคือทอนข้าวเข้าก่อนดินทองกาลสาปองรักลูกเมียไปสอดสัญจรดันมาคือกันครับพี่แสนสกสีโศกกันวันมือบ่หายพี่จังได้มาลองส่งเพลงเพลินพี่จังได้มาลองส่งเพลงเพลินเวลาเดินชมให้เรามีเพลงร้องตาเหลียวมองดูท้องเขาวันตาเหลียวมองดูท้องเขาวันคิดถึงแม่จำจันไม่มีวันลงลืมเห็นนานเธอเห็นแต่อึมทุ่มไม่ ทุ่มไม่ในใจคิดตาคิดฮอดนั่งยอดฟ้าเสียจาตานต่อไผ่ ต่อไผ่เสียจาตานต่อไผ่สีนานวลแค้นส่วนไว้ก่อนเท่านั้น ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือครับผมผู้ใดตบมือขอให้รวยให้รวยถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ขอบคุณครับ
มันเบิดแล้วเขาก็จะเอาตัวไม้ โอละนอ อาละวาสาธุสาธุสาธุผู้ขาลำในวัดยาเสผู้ขานั้นเป็นกรรม สาธุเด้อผู้ขาลำในถ้ำยาเสผู้ขานั้นเป็นบาป ละว่าสาธุสาธุสาธุนี่กุกุสันโธโกนาคมาโนกัสสโปโหตโม แล้วว่าคุณพระศรีอริยะเมตโยล้วนแต่นอพุทโธได้โปรดโลกโลกา คุณบิดามี21คุณมารดามี12มาประคองบุตตาเทพบุตรเทพดาเมขลาธรณีเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมือง สาธุเด้อย่ำขารองขาลำให้มีวิ่งมีวอนให้มีจอนมีเล็งย่ำลำลอง โอ้ยละโน นวลเอ้ย ละแม่นว่าโนนายข้าสาธุเด้อสาธุเด้อผู้ขาว่อนว่อนไหวคุณผู้เบิดทุกอย่างลาสิได้อาศีคดีเรื่องเรื่องลำนบนั่นเด้อนบนั่นเด้อนบพระคุณหักนำมาแก้วแก่นแดนแต่ให้มาไขก่อนลำอ่านแต่แลลำขอเจ้านำมาสีไขคดีสีซองนั้นคุณขอลำฉลองส่งให้นี่คุณแก้วเครื่องพันคุณครูอาจารย์เจ้าเมธาผู้ฉลาดอิทธิราไทยให้มาคำสอยสู้ขอให้นางผู้ได้ปัญญาไว้ใส่ซองละสมองเรียนกิ่งไหลน้ำยาปานใบทุกด้านโกโมโกเมแทนขั้นคุณซอยปอเดอคุณปองลำเด้อขอลำฉลองวันนี้วันนี้ผู้ใดดีกล้าเก่งไทยมาเซ็งต่อสู้ให้คู่น้องซอยปองซอยปองให้คู่น้องซอยปอง ขอกราบนมัสการไปยังท่านพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ที่พำนักอยู่ในวัดวาอารามบ้านของเฮาผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ต่อรองลงมาขอกราบขอไหว้ไปทั้งเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองคุณหมอเฒ่าเจ้าหลวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้ก็คือสำนักสงฆ์ สำเร็จรุ่ง มณีรัตน์ <laughs> นะคะ แล้วก็ขอกล่าวสวัสดีญาติพี่น้องผู้เป็นลูกศิษย์ลูกหาผู้เป็นลูกเพิงลูกเทียน ผู้มีจิตใจเหลื่อมใสในการท่าน แล้วก็ผู้ดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาผู้เป็นเนื้อหน้าบุญของโลกก็คือพระสงฆ์องค์เจ้าได้เนาะผู้เพิ่นปฏิบัติทางธรรมบัดนี้หมู่เฮาผู้ พ่อผู้แม่ พุทธศาสนิกชนเบิดสุผู้สุคนได้มาร่วมบุญร่วมกุศล มื้อนี้เป็นงานบุญกลุ่มเขาใหญ่เฮ็ดตามฮีตเฮ็ดตามคองเฮ็ดตามฮีต12คอง14ฮีตฮีคองเจียงฮีตบ้านคองเมือง ได้เราเอาลูกเอาหลานเอิ้นเอาลูกเอาหลานถือว่าเป็นบุญเป็นคุณบัดนี้เป็นบุญเป็นคุณแนวใดคือหมอลำศักดิ์ศรีละวานี่ล่ะอีแม่ที่จริงแล้วหมอลำลำมวนก็หมอลำศักดิ์ศรีก็บ่อึดบ่อยากลำมวนกว่ารุ่นนี้ก็บ่อึดบ่อยากเป็นหยังคือได้มาบัดนี้ได้มาย้อนว่าบุญได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเคยกินข้าวร่วมผ้ากินปลาร่วมถ้วยกินกล้วยร่วมหวีกินปีร่วมกาบอาบน้ำร่วมบังร่วมคอร่วมแม่เคยเป็นลูกเป็นเต้าเป็นลูกเพิงลูกเทียนของหลวงปู่เฮาจึงได้มาเอาบุญร่วมกันอีกปีนี้ก็ได้แต่ว่าหมอลำศักดิ์ศรีละว่าเราหลีกเราเว้นบ่อยากลำใส่หมอลำรุ่นนี้แล้วว่าหมอลำรุ่นนี้ผู้หายบ่คือหมอลำดอกอ้อแล้วว่า จะเบิ่งข่อยคักละบ่ เพราะมันมีหม่องงามอยู่ใด เบิ่งคนให้เบิ่งหน้า ไผสาว่าให้มองตีน คนเรางามน้ำใจใช่ใบหน้า ที่อ้ายศักดิ์ศรี คนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโต เบิ่งคักๆ แน่ติ
เว้าจังซี่งามขึ้นมาทันทีเลย หอมจักบาทนี่นะ
เว้าละทะลึ่งเนาะอีแม่ ตีเฮาว่าบ่เซาจักเทื่อ ว่าข่อยคือนางเอกดารา ว่าซั่น คืออีแก้วหน้าม้า ภาวะจังซี่ล่ะแม่ ข่อยบ่ได้เครียด ข่อยภูมิใจในเจ้าของใน เป็นหยังที่ว่าซั่น อย่างนี้ขี้ร้ายข่อยก็ได้เมียนบักปิ่นทองแล้วเว้ย พระเอกหล่อกะดอก แม่นบ่ล่ะแม่ เฮ้ย สิไปหาเว้า ผู้งามๆ คือดอกอ้อก็บ่มีพอสองอันดอกนะ อันเดียวเท่านั้นล่ะ แม่นบ่แม่ เออ เพราะฉะนั้นเอาจังซี่ มื้อนี้มาร่วมบุญร่วมพี่ร่วมน้อง แม่นหยังอีก
บ่งามกะอย่า เจ้ามันอยู่ในใจเสมอนะ
ผู้ฮ้ายก็ซ่างข่อยหน้าข่อยโทงใหญ่แท้โด เนาะแม่เนาะ เฮาก็เอาหม่องเฮามีแล้วเนาะ แม่นบ่ล่ะ มื้อนี้ร่วมพี่ร่วมน้องมาเอาบุญร่วมคุณพ่อคุณแม่ ร่วมกับพี่กับน้อง ถือว่าเป็นบุญเป็นคุณ ถือว่าโชคหลายสายยาว บุญฮอดยอดเกี้ยว บุญนี้บ่มีไผปันแตกดอกแม่เอ้ย บ่มันแยกออกได้คือไม้ผ่ากลาง มันจังว่าอุปมาเปรียบคือเฮากินข้าว เฮากินกะเฮาอิ่ม บ่ฮ้อนไปอิ่มท้อง ไม่เข้าคุณกลัวบ่กินดอกนายเอ้ย ไอ้นา โอ้ย โอ้ย นั่นหา มื้อนี้มาเอาบุญร่วมพี่ร่วมน้อง ลูกหลานอรุณีศักดิ์ศรี บ่มีแนวฝากแนวต้อน มีแต่เสียงร้อง เสียงลำ เสียงปี่ เสียงแคน สิฝากพี่ต้อนน้องในมื้อนี้ พร้อมกับพรอันประเสริฐสิมอบให้คุณพ่อคุณแม่ ผู้มีบุญ มื้อนี้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เด้อ้าย ศักดิ์ศรี จะสิล้มปากเว้าบ่ได้ใด จะสิลืมว่าหม่องนี้ ลูกเผิ้งลูกเทียนของหลวงปู่เฮานี่หลายแฮงใด คันเว้าบ่ดีละเมือบ่ได้เด้ สิบอกให้ สิมีผู้ปล่อยลมโลดนะ <laughs> บ่แม่นแนวอื่น พี่น้องทางบ้านเฮาก็มาหลาย ซ้อมๆ เบิ่งหลายหม่องหลายบ่อนนะคะ ผู้มีศรัทธา ผู้มีศรัทธา ผู้มีจิตใจเลื่อมใสในการทาน ผู้เป็นลูกเผิ้งลูกเทียน อวยพรให้แม่เฮาซะก่อน ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน รับเอาพรเด้อแม่เด้อ บัดนี้ มื้อนี้ศรัทธาเจ้าได้ทำบุญสร้างก่อ ฮู้ละเนาะพี่น้องว่าบุญนั้นจั่งใด พวกพ่อแม่ก็จั่งได้สละส่วนปัจจัย เช่นผู้ผูกเงินทอง เงินทอง สิ่งของแท้ว่า ปรารถนาเอาบุญเจ้าเอาบุญคักแน่ พวกพี่น้องก็จั่งได้ลุกก่อตั้งบุญเต้าโมงัน ด้วยมานะมุ่งมั่น บ่ได้ห่วงหวงแหน ตั้งหมอลำหมอแคน หมอแคน เสียบสลองงานพร้อม ซ้อมเบิ่งฝูงลุงป้า ศรัทธาเจ้ายิ่งใหญ่ ความประสงค์อยากได้บุญไว้ว่าสู่คน แม่เจ้าภาพเอ๋ย คุณพ่อเอ๋ย คุณแม่เอ๋ย ถึงบ่มีแม่ก็หาเนาะแม่เนาะ ถึงบ่มาแม่ก็คนขวดแก่มาทานยากลูก